สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินช่องนิยายการ์ตูนอีกครั้งนะคะ วันนี้แอดมินมีเรื่องราวสนุกๆมาถ่ายทอดให้ฟังค่ะ ก่อนไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วก็ไปฟังกันเลย ในชีวิตของฉันตั้งแต่เกิดมา ฉันยังไม่เคยได้รับความรักจากใครเลยค่ะ นอกจากพ่อเลี้ยงของฉันเอง ชีวิตของฉันตั้งแต่ได้เจอพ่อเลี้ยง มันก็เปลี่ยนไปมาก มากจนแทบจะเป็นคนละคนเลยก็ว่าได้ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อก้อยนะคะ ครอบครัวของฉันค่อนข้างมีฐานะ ทุกคนคิดใช่ไหมล่ะคะว่า ชีวิตความเป็นอยู่ของฉันต้องอยู่อย่างสุขสบาย เพราะเกิดมาในกองเงินกองทอง แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ สมัยก่อนตอนที่พ่อกับแม่ของฉันเขาได้เจอกันใหม่ๆ ท่านทั้งสองก็ต่างคนต่างทำงานค่ะ เพื่อที่จะสร้างฐานะให้มั่นคง ไอ้ที่มีอยู่แล้วก็จะได้มีมากขึ้นไปอีก จึงทำให้ท่านทั้งสองไม่ได้มีเวลามาดูแลฉันสักเท่าไหร่ ฉันเลยก็ต้องดูแลตัวเองเรื่อยมา ถึงกระนั้นแม่ก็ได้หาพี่เลี้ยงมาอยู่เป็นเพื่อนฉันนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะมีพี่เลี้ยงมาคอยอยู่เป็นเพื่อน มันก็ไม่ได้อบอุ่นเหมือนครอบครัวอื่นๆหรอกค่ะ เพราะในทุกๆวัน ฉันเห็นครอบครัวข้างบ้าน เขาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา มองดูแล้วเขาคงมีความสุข ความอบอุ่นมากๆ แต่พอย้อนกลับมามองในบ้านของฉัน ซึ่งมีเพียงตัวฉัน แล้วก็ความว่างเปล่า พ่อก็ออกไปทำงานทางหนึ่ง แม่ก็ออกไปทำงานอีกทาง จึงทำให้ฉันพยายามเรียกร้องความสนใจ และโหยหาความรักจากพวกเขาค่ะ ยิ่งฉันเรียกร้องมากเท่าไหร่ สิ่งที่ฉันได้จากพ่อและแม่ก็คืองาน แล้วก็งานเท่านั้น และทุกครั้งท่านก็จะบอกว่าทำงานเพื่อที่จะได้เงินมา แล้วก็ทำให้ฉันได้อยู่อย่างสุขสบาย แต่ท่านลืมไปค่ะว่าฉันไม่ได้ต้องการเงินพวกนั้นเลย ฉันต้องการเพียงเวลาจากพวกเขาก็แค่นั้นเองค่ะ แต่ในเมื่อพวกเขาให้กับฉันไม่ได้ ฉันก็ต้องออกไปโหยหาด้วยตัวเอง วันนี้ฉันต้องออกไปที่ร้านไปนั่งดื่มแก้เหงา ขณะที่ฉันกำลังนั่งฟังเพลงไปดื่มไปเรื่อยๆ บรรดาผู้คนในผับก็ต่างสนุกสนานกับเสียงเพลงและแสงไฟที่สาดส่องไปมา ฉันสัมผัสได้ว่าทุกคนกำลังมีความสุขสนุกสนานกันอย่างสุดเหวี่ยง แต่ยกเว้นฉันค่ะ ฉันนั่งดื่มไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาทักทายอย่างเป็นมิตร และหลังจากนั้นชีวิตของฉันก็เปลี่ยนไป ผู้ชายคนนั้นเขาพาฉันไปแนะนำกับกลุ่มเพื่อนของเขาให้ฉันได้รู้จัก ในกลุ่มมีทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายค่ะ ทุกคนให้การต้อนรับฉันเป็นอย่างดี และตั้งแต่ที่ฉันได้รู้จักกับกลุ่มเพื่อนเหล่านี้ ฉันก็ได้รู้จักกับความสุขที่ฉันหาได้ด้วยตัวเอง ฉันออกมาเที่ยวทุกๆคืนกับเพื่อนๆกลุ่มนี้ค่ะ กลับบ้านบ้าง ไม่กลับบ้าง เรียกว่าชีวิตช่วงนั้นของฉัน มันแทบจะไม่เป็นผู้เป็นคนเลยนะคะ จนเวลาผ่านไปได้ปีกว่าๆ พ่อกับแม่ของฉัน จู่ๆท่านก็มาบอกกับฉันว่า ท่านทั้งสองใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันต่อไปไม่ได้ ท่านจึงต้องแยกทางกัน แต่ก็บอกตามตรงนะคะ ตอนนั้นฉันไม่ได้สนใจหรือใส่ใจเรื่องของพ่อกับแม่สักเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะฉันมีความสุขกับกลุ่มเพื่อนก็พอแล้ว หลังจากที่พ่อกับแม่แยกทางกัน ฉันก็ได้อยู่กับแม่ในบ้านหลังใหญ่ พ่อเลือกที่จะออกไปเอง หลังจากวันนั้นไม่นาน ฉันก็ได้ข่าวว่าพ่อมีเมียใหม่ แต่ฉันก็ไม่ได้สนใจอะไร จนกระทั่งเวลาผ่านไปไม่นาน แม่เองก็ประกาศว่าจะแต่งงานใหม่เช่นกัน กับผู้ชายคนใหม่ที่ไหนก็ไม่รู้ แถมยังพาเข้ามาอยู่ที่บ้านแล้วด้วย สรุปแล้ว ฉันก็ได้มีพ่อเลี้ยงไปตามระเบียบนะคะ ก็ทำเอาฉันตกใจอยู่บ้างค่ะ เหมือนจะรับไม่ได้ที่แม่พาใครที่ไหนก็ไม่รู้เข้ามาอยู่ในบ้าน วันนั้นฉันก็เลยไปปาร์ตี้กับเพื่อน หนักไปหน่อยค่ะ แทบจะขับรถกลับบ้านไม่ไหวเลยทีเดียว พอฉันเข้ามาถึงบ้าน แสงไฟกลางบ้านก็สว่างขึ้น หนูก้อย ทำไมมาแบบนี้ล่ะลูก มานั่งก่อน เดี๋ยวลุงจะหาอะไรอุ่นๆให้ดื่มนะ พ่อเลี้ยงของฉัน เขาพยายามทำดีกับฉัน เขาประคองฉัน แต่ฉันสะบัดตัวหนี แล้วก็บอกกับเขาไปว่า ลุง ลุงเหรอคะ ฉันเปะปากแล้วก็สยะยิ้ม ส่งเสียงดังใส่ให้พ่อเลี้ยง ไม่ต้องมายุ่งอะค่ะ ไม่ต้องมายุ่งกับหนู ไม่ต้องมาสนใจหนู เพราะคุณน่ะ มันเป็นคนที่ทำให้ครอบครัวของหนูอยู่ในสภาพนี้ ฉันพูดไปด้วยความเมาค่ะ หนูก้อย หนูกำลังเข้าใจฉันผิดแล้วนะ ฉันไม่เคยคิดจะทำแบบที่หนูบอกเลย ฉันเข้ามาตอนที่แม่ของหนูกับพ่อแยกทางกันแล้ว ฉันไม่ได้เป็นสาเหตุของเรื่องนี้ เขาพยายามที่จะอธิบายให้ตัวเองบริสุทธิ์ แต่ฉันก็ไม่ฟัง ก็แล้วแต่คุณเถอะค่ะ คุณจะพูดอะไรให้ตัวเองดูดีในสายตาใครๆก็ได้ แต่บอกไว้ตรงนี้นะคะ สำหรับคุณสายตาของคุณน่ะ มันก็เป็นแค่ตัวแมลงที่มาเกาะแม่ฉันก็แค่นั้น ฉันพูดจบก็เดินขึ้นห้องไป ขณะที่ฉันกำลังนอนแช่น้ำอุ่นอยู่ในอ่าง เสียงเคาะประตูห้องนอนก็ถูกเปิดเข้ามา ฉันเลยตะโกนบอกไปว่า ป้านงคะ ก้อยขอนมอุ่นๆสักแก้วนะคะ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ หลังจากที่ฉันทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว พอออกจากห้องน้ำมา ก็พบว่ามีนมอุ่นๆ วางรอไว้อยู่แล้ว แหม ป้านงนี่รู้ใจตลอดเลย ฉันพูดกับตัวเอง จนกระทั่งเช้าวันใหม่ ฉันลงมาที่โต๊ะอาหาร ก็ได้ตะโกนเรียกป้านงมาทุกๆวัน ป้านงคะ ป้านง ขอน้ำส้มให้ก้อยด้วยนะคะ ฉันนั่งเล่นมือถือรอป้านงอยู่ที่โต๊ะอาหาร สักพักก็มีแก้วน้ำส้ม พร้อมอาหารเช้ามาเสิร์ฟ ขอบคุณค่ะป้า ฉันเอ่ยโดยที่ไม่ได้เงยหน้ามอง ไม่เป็นไรจ้ะหนู ทานให้อร่อยนะหนูก้อย ถ้าต้องการอะไรเพิ่มเติมอ่ะก็บอกลุงได้นะจ๊ะ พอฉันได้ยินดังนั้น ก็แทบจะสำลักน้ำส้มออกมาทันที ฉันวางแก้วน้ำลงด้วยความไม่พอใจ และกำลังจะหันไปแผลงฤทธิ์ใส่พ่อเลี้ยง แต่จังหวะนั้นเสียงของแม่ของฉันก็ดังขึ้นมาทันที หยุดเลยนะยายก้อย แม่นงอ่ะเขาลากลับบ้านไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อะไรกันคะแม่ เมื่อคืนป้านงอ่ะยังเอานมอุ่นๆไปวางให้หนูอยู่เลยค่ะ พอฉันพูดแบบนี้ พ่อเลี้ยงเกิดขึ้นมาว่า เออ เมื่อคืน เมื่อคืนลุงเป็นคนเอานมเข้าไปไว้ให้เองละจ้ะ พอฉันได้ยินคำตอบของพ่อเลี้ยง ก็ควันออกหูขึ้นที อะไรกันคะ นี่คุณล้ำเส้นหนูมากไปแล้วนะคะ ลุงขอโทษ ลุงแค่อยากทำหน้าที่แทนนง เพราะลุงรู้ว่าหนูก้อยอ่ะต้องดื่มนมอุ่นๆก่อนนอน ถ้าลุงทำให้หนูก้อยไม่พอใจ ลุงขอโทษด้วยนะ ฉันกำลังจะอ้าปากพูดต่อ แต่แม่ก็พูดขึ้นมาว่า จะไปขอโทษทำไมล่ะคุณ ยายก้อย แกมันก็ให้น้อยๆหน่อยนะ โตแล้ว หัดทำตัวให้มันดีๆหน่อย เรียนจบมาก็ตั้งนาน ไม่คิดจะเข้าไปช่วยงานในบริษัทบ้างหรือไง แม่ก็บ่นฉันไปยาวๆเลยค่ะ ตอนนั้นฉันยอมรับนะคะว่า ฉันคิดว่าแม่หลงสามีใหม่จนลืมฉันไปซะแล้ว แม่ แม่เข้าข้างผัวใหม่ของแม่ตลอดเลยนะ แม่คิดหรือเปล่าว่าหนูเป็นลูกแม่ ฉันพูดจบก็กำลังจะวิ่งขึ้นห้อง แต่จังหวะนั้นเองฉันเป็นคนหมดแรง แล้วก็ภาพตัดไปเลยค่ะ นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้หรอกนะคะ มาฟื้นอีกทีก็อยู่ที่โรงพยาบาลซะแล้ว ฉันมองรอบๆห้องก็เจอแต่พ่อเลี้ยงที่นั่งเฝ้าฉันอยู่ พอเขาหันมาเจอฉัน เขาก็รีบลุกมาหาฉันทันที หนูก้อย หนูก้อยตื่นแล้วล่ะลูก หิวน้ำไหม ดื่มน้ำก่อนนะลูกนะ พ่อเลี้ยงเอาใจฉันเป็นอย่างดี หยิบน้ำให้ฉันดื่ม นี่หนูเป็นอะไรไปคะ แล้วแม่ไปไหนคะ ฉันเลยถามอย่างงงๆ แม่ของหนูก้อยเพิ่งจะออกไปคุยกับหมอเมื่อสักครู่นี้เองจ้ะ ฉันพยายามขยับร่างกาย แต่ทำไมฉันถึงขยับมันไม่ได้ นี่ นี่หนูเป็นอะไรคะ ทำไมหนูถึงขยับตัวไม่ได้เลย ฉันพยายามขยับร่างกาย แต่มันก็ขยับไม่ได้ จังหวะนั้นแม่ของฉันก็กลับเข้ามา แล้วก็กอดฉันเอาไว้ หนูเป็นอะไรคะแม่ มีใครบอกอะไรหนูได้ไหมคะ แล้วแม่ก็มองหน้ากับพ่อเลี้ยงก่อนจะบอกฉันว่า ใจเย็นๆนะลูก ใจเย็นๆ ฉันฟูมฟายออกมาดังคนไม่มีสติ จนกระทั่งคุณหมอเข้ามา ฉันจึงได้รู้สาเหตุว่าฉันป่วย หมอบอกว่าฉันเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง เนื่องจากพักผ่อนน้อย พักผ่อนไม่เป็นเวลา แล้วฉันก็ทั้งเที่ยวทั้งดื่ม ใช้ชีวิตอย่างประมาทตลอดมา คำตอบของหมอทำให้ฉันเสียใจมากๆ แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ฉันก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ ตลอดที่อยู่โรงพยาบาลเป็นเวลาเกือบเดือน แม่ก็ไปไปมาๆตลอด แต่การป่วยของฉันในครั้งนี้ ก็ทำให้ฉันได้เห็นว่ามีใครที่เป็นห่วงฉันบ้าง ฉันเห็นพ่อเลี้ยงคอยเฝ้าเอาอกเอาใจ ดูแลฉันอยู่ไม่ห่าง คอยช่วยฉันทำกายภาพบำบัดอยู่ทุกวัน จากที่ฉันไม่เคยเห็นแม่ใส่ใจฉัน ฉันเลยคิดว่าแม่คงไม่ได้รักฉัน แต่พอฉันป่วย คนที่ดูแลฉันก็มีเพียงพ่อเลี้ยงและก็แม่เท่านั้น ที่อยู่ข้างๆฉัน ส่วนบรรดาเพื่อนๆที่เคยกินเที่ยวกับฉัน ไม่มีใครเลยค่ะ ไม่มีใครคิดที่จะมาเยี่ยมฉันเลยสักคน และที่ทำให้ฉันน้อยใจที่สุดนั่นก็คือ พ่อของฉัน เขาไม่เคยมาถามไถ่เลย ว่าฉันเป็นยังไงบ้าง ไม่เคยที่จะมาดูแลเอาใจใส่ฉันเลย มีแต่พ่อเลี้ยงของฉันนี่แหละค่ะ คนที่ฉันไม่เคยเห็นเขาอยู่ในสายตา คนที่ฉันไม่ชอบขี้หน้าเขา แต่เขากลับคอยดูแลเอาใจใส่ฉันเป็นอย่างดี ขณะที่ฉันออกจากโรงพยาบาล เขาก็ยังคอยดูแลฉัน และพยายามช่วยฉัน กลับมาเดินได้อีกครั้ง จนเวลาผ่านไปหลายเดือน ในที่สุด ฉันก็กลับมาเดินได้อีกครั้ง โดยที่มีพ่อเลี้ยงและก็แม่อยู่ข้างๆของฉันตลอด และฉันก็เปิดใจรับพ่อเลี้ยง เข้ามาอยู่ในชีวิตของฉันด้วยความเต็มใจ เพราะเขาให้ความรักความอบอุ่นฉัน อย่างที่ฉันไม่เคยได้รับจากใครอีกเลยค่ะ จบแล้วค่ะ เรื่องราวของพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงก็จะน่ารักน่ารักบ้างประมาณนี้นะคะ ใครเป็นพ่อเลี้ยงที่แสนดีแบบนี้บ้างคะ คอมเมนต์บอกแอดมินหน่อยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ